สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวด๋อย shinnosuke nohara ด๋อยชินจังตัวล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมานะครับใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนกว่าจะมาถึงมือผมนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวมาดูกันว่าตัวด๋อย shinnosuke nohara ตัวนี้ มันมีอะไรมาให้เราในกล่องบ้างและมันมีความน่ารักมีท่า action ต่างๆที่น่าสนใจน่ารักอะไรให้เราเล่นบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรามาดูภายนอกของกล่องเจ้าด๋อยชินจังกันก่อนนะครับ ตัวกล่องนะครับด้านหน้าเจาะช่องหน้าต่างไว้นะครับแบบใสสามารถมองเห็นทะลุตัวโมเดลภายในได้ นะครับมีรูปชินจังกับเจ้าหมาชิโร่อยู่ด้านล่างนะครับ ด๋อยตัวนี้เป็นรุ่น 1317 นะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ ของแท้นะครับลิขสิทธิ์แท้ อยู่ด้านล่างกล่องตรงนี้ นะครับ บริษัท goodsmile company ด้านข้างนะครับเป็นพื้นสีฟ้าแล้วก็มี รูปของ shinnosuke นะครับบนล่าง อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นสีเขียวนะครับมีรูป shinnosuke บนล่างอีก2 action ด้วยกัน ด้านหลังนะครับ พื้นสีแดงเลยโอ้โหสีสันสดใสมาก นะครับอันนี้ก็จะมีท่า action ต่างๆของชินจัง ในแบบต่างๆที่เราสามารถจะจัดท่า action ได้ นะครับ ด้านบน กับด้านล่างเป็นพื้นสีขาว ลายชุดนอนของ shinnosuke เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกัน มีอะไรให้เราบ้าง ภายในกล่องนะครับ มีอุปกรณ์ดังนี้อันนี้คือคู่มือ นะครับ มีคู่มือมาให้มีรายละเอียดมาให้นะครับในการถอดประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มีทั้ง ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ นะครับอุปกรณ์ ต่อกันยังไงถอดยังไง โอเคคู่มือจบไปนะครับ เรามาแกะกันดูนะครับในกล่อง ปั๊บโอ้โหออกมาแล้วนะครับ มี ปึ๊บพลาสติกห่อไว้อย่างดี shinnosuke ของเรานั่นเองโอ้ออกมาแล้วนะครับ หน้าตาน่ารักมากมาย นะครับพลาสติกห่อไว้ทั้งตัวเลย อันนี้คือส่วนหัวนะครับสามารถจะถอดเปลี่ยนหน้าได้ พลาสติกจะหุ้มมาแล้วเลยด้านในนะครับเราต้องแกะออก และประกอบกลับเข้าไป หน้าตาน่ารักมาก แขนขยับได้ นะครับ ลำตัวเหมือนกันมีพลาสติกอยู่นะครับ เราก็ ต้องดึงออกก่อน นะครับดึงช่วงตัวออก เอาพลาสติกออกนะครับ กลางตัวนะครับเป็นจุดต่อแบบนี้นะครับ ประกอบกลับเข้าไปค่อยๆดันกลับ เรียบร้อยแล้วออกมาแล้วนะครับ shinnosuke ขานะครับเป็น บอลต่อแบบนี้นะครับ สามารถขยับขาไปมาได้ที่แขน ก็ขยับหมุนได้รอบนะครับ ทั้งสองข้าง งอศอกไม่ได้นะครับก็ ขยับกันตรงตำแหน่งไหล่เลย มีอะไรอีกในชุด มีเจ้าหมาชิโร่ อยู่ในถุง ห่อแพ็กเกจมานะครับ หน้าตาน่ารักมากโอ้ขยับหัวได้ด้วย น่าเล่นมาก นะครับโฟกัสมาตึ๊ก ขยับหัวไปมาได้จัดท่าได้โอ้ เจ๋งจริง มีกล่องช็อกโกบี นะครับมาให้เราด้วย โอเค ยังมีหน้าอีกนะครับ สองหน้าด้วยกัน ทั้งหมดมี3หน้านะครับ อันนี้คือหน้าที่2เป็นหน้าโอ้โห นะครับ แก้มเรือน่ารักมากเลย นะครับ และอีกตัวหนึ่ง ก็คือเป็นท่านี้นี่เองเอ้ยท่าชกก้น จึบจึบกระดุกกระดิก น่าเล่นมากเลยโอ้โห คิ้วขยับได้ไหมเนี่ย ขยับได้นะครับ อ๋อคิ้วขยับปรับท่าได้โอ้ โหคลิปเปลี่ยนได้ ดูก็ได้ ละครับ ในส่วนอุปกรณ์ถัดไปที่เหลือนะครับเราก็จะมีมือที่เป็นแขนสองข้าง นะครับแขนสามารถถอดประกอบกับตัว shinnosuke ได้นะครับมีมือ มาอีก3มือนะครับแล้วก็ขางออีก1ข้าง เอาไว้จัดท่าปรับท่าได้เดี๋ยวลองมาลอง จัดท่าดูว่าได้จัดท่าแบบไหนได้บ้างส่วนตัวนี้ ด้านหลังกล่องนะครับก็จะมี แท่นแล้วก็ ตัวยึดนะครับเอามาประกอบต่อเพื่อ ยึดกับตัว shinnosuke กับฐานยืนด้วย แล้วก็มีตัว ข้อต่อสำรอง มาอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ ที่เขามีให้เรา มาดูการเปลี่ยนมือเปลี่ยนแขนของ ชินจังกันนะครับ แขนนี่เราสามารถ ดึงออกได้นะครับ ถอดออกได้เลย และก็นำแขนตัวใหม่ ที่เป็นแขนงอนะครับใส่กลับเข้าไป ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ ก็จะได้ ท่าใหม่แล้วนะครับยังไงอย่างนี้เลย ทั้งสองข้างนะครับแขนเปลี่ยนได้มือก็สามารถจะเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ มือเนี่ย เราสามารถจะหมุนมือออกมาได้เลย และเปลี่ยนมือชิ้นใหม่ใส่เข้าไป ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ อย่างนี้ เป็น action แบบชูนิ้ว มีชูนิ้วทั้ง มือซ้ายและมือขวาเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนเข้าไปใส่ได้ทั้งคู่เลย ก็เปลี่ยนกันง่ายๆอย่างนี้ขาก็เปลี่ยนได้นะครับ ดึงออกตรงๆแล้วใส่ขา อันนี้มีบอลอยู่ใช่ไหมครับเราดึงออกจากข้อต่อได้ เหลือแต่ตัวขาอย่างเดียวแล้วเราก็เสียบเข้าไป เสียบให้ตรงนะครับ มันก็จะเป็นขางอ นะครับ เหมือนทำท่าวิ่งอยู่ งอขาได้ อย่างนี้เลยครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ไม่ยาก ตัวนี้ ตัวด๋อยชินจังนะครับ คิ้วมันเนี่ยสามารถจะขยับได้นะครับแล้วก็ถอดออกมาได้ด้วย ถอดออกมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยน คิ้วอีกแบบหนึ่งใส่เข้าไปได้ นะครับ และก็ ส่วนหัวนะครับหรือหน้าของชินจังเนี่ยก็คือจะมีรอยต่อ อยู่ที่หัวมันนะครับเราแค่ดึงออก แค่นี้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเอา หน้าอีกอันหนึ่งใส่เข้าไป ประกอบกดเข้าไปธรรมดา ปึ๊บ แค่นี้เอง นะครับวิธีเปลี่ยนหน้า ง่ายๆนะครับ อีก action หนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ action ถ้าโชว์ก้น เราก็ถอดเอา ขานะครับจากท่ายืน เอามาแต่ ตัวขาก็ได้นะครับเสียบเข้าไป ทั้งสองข้าง นะครับแล้วก็แขน นะครับ ใส่แขนเข้าไปชูแขนขึ้น นะครับชูแขนขึ้น อีกข้างหนึ่ง เหมือนกัน ปึ๊บ ใส่แขนเข้าไปชูแขนขึ้นนะครับ ได้แล้ว ถ้า action โชว์ก้น ท่านี้นี่ ขาดไม่ได้เลยนะครับเรียกว่า โดนเต็มๆต้องมี โมเดลนี้ไม่มีท่านี้มาให้เล่นนี่ เสียดายแย่ นะจ๊ะอาจุยอาจุย ถ้ามันโดนมากๆน่ารักมากมาย โอ้โห พลังทำลายล้างขั้นสุดยอดท่านี้ ใครไม่มีนี่ดูโอ้โหก้นเนียนมาก นะครับ ใครไม่มีต้องหามาเล่นแล้วครับ <laughs> โดนเต็มๆพลังท่านี้ ถ้าโดนอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือท่าแปลงร่างหน้ากาก action ของ shinnosuke นั่นเอง อีก action หนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นหน้าตาปิ๊งปิ๊ง นะครับถือกล่องช็อกโกบี มีเพื่อนหลายคนนะครับเคยถามว่า ด๋อยเนี่ยเวลาเราซื้อมาเล่นหัวมันโตๆเนี่ยมันยืนได้ไหมยืนเองโดยไม่ใช้ขาตั้งได้ไหม จริงๆถ้าเราจัดท่ามันดีๆ นะครับมันก็ยืนได้นะครับ อย่างนี้ ตั้งเฉยๆก็ยืนได้แต่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ใช้กาวก้อนติดที่ใต้เท้า นะครับกาวก้อนของยูฮูติดใต้เท้าแล้วก็ มาช่วยยึดวางตั้งได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งก็ได้ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิวด๋อย shinnosuke นะครับชินจังเรียกว่าน่ารักสุดๆนะครับโดนใจมากเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนะนำเลยครับว่าตัวนี้น่าเล่น ไปหาซื้อมาได้นะครับมาเล่นกัน นะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจชอบคลิปวิดีโอรีวิวโมเดลของเล่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ